ตัวเองจะหล่อขึ้นในทุกวัน
แล้วเตะบอลไหมพอแบบยิงเข้าประตูใช่ไหมเพื่อนมาเช็ดหน้า หนึ่งแล้วก็เดินเดินวนรอบเป็นแบบผู้ชายที่โคตรเท่เลย
แอค
เออ
มันชอบบอกผมว่าเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตมึงอย่าไปเครียดดิวะ
ชีวิตเกิดมาครั้งเดียวก็เครียดบ้างก็ได้ เครียดหน่อยเครียดหน่อย
สวัสดีครับกรณพงษ์แสงสีเจริญยศครับผมชื่อเล่นริวกินะครับถ้าเรียกริวกิไม่ถนัดอะเรียกไอ้บ้าก็ได้นะอะไรเนี่ยก็ตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยครับผมชั้นปีที่2ฮะ ต่อยอดครับตอนแรกอะมอเบิร์ดที่สอนวิชาเคมีเอ้ยไม่ใช่ฟิสิกส์เขาขอแบบขอรูปเราส่งรูปให้หน่อยสัก5รูปมีแบบศิษย์เก่าน่าจะรุ่นพี่จบไปหลายปีแล้ว แล้วก็ให้ผมมาส่งไปให้มอเบิร์ดแล้วมอเบิร์ดก็แบบส่งมาให้คนที่ชื่อยอดเอ้ยไม่ใช่พี่ยศใช่ครับแล้วก็ส่งไปตอนแรกเขาไม่เรียกผมด้วยทุกคนทำไมรู้ว่าผมจะเล่าเดี๋ยวผมเมาส์ให้ฟัง คือตอนแรกอะนั่งกินข้าวอยู่ร้านป้าน้อยเป็นร้านแบบข้าวมันไก่อร่อยทุกคนลองได้อยู่ใกล้ๆนี่นั่นแหละแล้วก็แบบมีจิมมี่ผมทีใช่ไหมตอนแรกเขามาเว้ยเขานัดกับจิมมี่กับทีไปแล้วมาเอาชุดแล้วเขาวันนี้มี shooting ผมก็นั่งกินข้าวแบบงงๆเฮ้ยแบบใครวะเหมือนแบบ call center หรือเหมือนโจรอะไรเงี้ยแบบอยู่ดีหน้าคนโคตรแปลกหน้าผมไม่รู้จักไงผมก็แบบ เฮ้ยเดินมาเข้ามาได้ไงวะผมก็นั่งอยู่แบบก้มไม่กล้าสบตาแบบกลัวแล้วหน้าเขาดุๆอ่ะผมก็ก้มหน้าสักพักหนึ่งสักพักผมก็ถามเพื่อนแบบเฮ้ยเขาคือใครอะไรเงี้ยก็เป็นแบบโมเดลลิ่งสังกัดมาชวนเข้าไม่นานนี่เองทำไมรู้ป่ะ2 วันเขาโทรมาเลยตอนแรกแบบเสียงแบบโคตรแปลกเลยสวัสดีครับชื่ออะไรครับผมบอกริวกิครับผมแบบมาแบบงงพี่ชื่อพิยศนะครับแบบโหเสียงสดใสผมว่าเอ้ยอ๋อคนนั้นที่เพื่อนบอกว่าแบบเขาชวนเข้าสังกัดแล้วก็ผมก็อยู่มานานแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ปีแล้ว ครับผม ครับผมก็คือผมอ่ะเพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันว่าแบบผมมาชอบร้องเพลงแล้วก็ acting อ่ะผมเข้ามาใหม่อ่ะผมยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าที่ผมถนัดอ่ะน่าจะเป็นร้องเพลงมากที่สุดแล้วก็ร้องด้วย acting แต่ว่าเต้นอ่ะคือตอนเด็กอ่ะผมไม่กล้าร้องเพลงแต่ชอบเต้นแบบทะลึ่งตึงตังอ่ะทุกคน get ปะแล้วแบบผมก็พอโตมาผมเต้นไม่ได้เว้ยแบบรู้สึกว่าแบบท่าก็จำไม่ได้สมองมันช้าผมไม่ค่อยได้กินปลาด้วยมั้งอะไรเงี้ยแต่ผมชอบกินปลานะแต่ว่าแบบผมแบบเต้นไม่ค่อยได้ผมจำท่าไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยแต่ผมแบบก็ตอนนี้ก็แบบไม่ได้อะอะไรเนี่ยตอนนี้ก็แบบได้อยู่แต่ว่าแบบยังไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่เราถนัดขนาดนั้นแต่ผมก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องเต้นกับ acting ที่แบบพัฒนามาเยอะที่สุด ครับผม โอ้ยมองตัวเองในอนาคตคือไม่ต้องพูดเยอะแต่รู้สึกว่าแบบตัวเองจะหล่อขึ้นในทุกวัน แล้วก็แปรงฟันทุกวันแน่ๆทุกคนต้องแปรงฟันถูกปะล่ะทุกคนผมว่าจะเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกเดือนผมชอบเปลี่ยนแปรงสีฟันแล้วแบบผมไม่ชอบสีเดิมๆไงเพราะแบบเราตื่นมาเห็นแปรงสีฟันใช่ปะแล้วแบบเอ้ยสีมันน่าเบื่ออะไรเงี้ยไม่ชอบเฮ้ยเขาถามไม่ตรงตอบไม่ตรงคำถามอะไรเนี่ยนั่นแหละถ้าผมมองในอนาคตผมอยากเห็นแบบต่อยอดแล้วก็ริวกิต่อยอดไป X กับ fan meet สเปนที่เมืองเรอัลมาดริดหรือไม่ก็อังกฤษก็ได้ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย แล้วเจอกันครับผม ต่อยอดของผมมันเป็นแบบมันเป็นครอบครัวมันเหมือนครอบครัวบ้านหลังที่สองครับ แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่แบบสบายใจโคตรๆอ่ะคือเรามีเรื่องทุกข์หรือว่าเรื่องมีเรื่องสารทุกข์สุขดิบนี่เฮ้ยผมพูดไทยถูกแล้วอ่ะสารทุกข์ถูกดิบ สารสุขถูกดิบเอ้ยอะไรอ่ะสารทุกข์สุขดิบแล้วแบบเรามาเล่าให้ต่อยอดได้คือมีเรื่องอะไรมันเหมือนเป็นเอาจริงมันเหมือนเป็นสอนอที่หนึ่งนะทุกคนแบบพอเรามีเรื่องอะไรอ่ะเรามาระบายให้ต่อยอดทุกคนแบบพร้อม support เราเสมอไม่ว่าจะเพื่อนพี่น้องมีพ่อยศมีแม่กวางแต่ว่าบางครั้งเขาก็ดุนะแบบ ดุทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองเราจริงๆเพราะรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะเราอยู่บ้านตัวเองอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบปืดป๊าเต็มที่ไงทุกคน get ป่ะบางครั้งจะตะโกนแม่มาแล้วเฮ้ยเสียงดังทำไมเนี่ยเดี๋ยวข้างบ้านเขาก็ด่ามันไม่ได้คืออยู่บ้านนี่โหตะโกนยับอะข้างบ้านก็มีด่านะแต่เราแบบ เราก็บอกว่าเอ้ยผมแบบนานๆทีขอหน่อยเราก็ใส่เต็มแบบเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบสุดแรงสุดแรงเกิดครับผมก็ประมาณนี้ครับต่อยอดของผมนะฮะ เรื่องไหนต่อยอดอ๋อมีคอนเทนต์ทุกวันเลยดิแต่ว่าของผมเหรอของผมเอาเรื่องอะไรดีอะไรอ่ะน่าจะเป็นแบบ แรกๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นประเด็นที่แบบห้องดำแต่บางครั้งมันก็ไม่ตลกนะบางครั้งมันก็ขนลุกดูดิทุกคนดูขนดิแต่ว่าแบบบางครั้งมันก็ตลกแบบมันเหมือนแบบทุกคนจะรู้ว่าแบบควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรมันกลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วแบบอันนี้ไม่กล้าดิ <laughs> ไม่กล้าดิอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนจะรู้ตัวเองไงแต่แบบบางครั้งเราก็มองเรื่องตลกแต่บางครั้งน่ากลัวโคตรโหดเลย ใจเย็นนะครับผมก็ประมาณนี้ แน่นอนทุกคนจุดเด่นของผมอะมันอาจจะเป็นหน้าตาที่แบบเกิดมาหล่อเหลาอย่างเงี้ย หยอกหยอกของผมจุดเด่นเนาะผมว่าน่าจะเป็น energy ของผมแล้วกันแต่บางครั้งออกกอง6 โมงเช้าอย่างเงี้ยมันก็ง่วงนะบางทีอะแต่ว่าผมอะผมรู้สึกว่าถ้าผมแบบไม่ได้อยู่นิ่งๆเอ้ยถ้าผมอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยผมจะแบบ คันเนื้อคันตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบผมต้องพูดมากอะถ้าผมไม่ได้พูดผมจะเหมือนคนแบบมันแบบไม่ค่อยมี energy ในใจเพราะเราแบบห้ามอ่อมไงเวลาเราแบบทำกิจกรรมหรือ activity ใช่ไหม นั่นแหละน่าจะเป็น energy ของผมครับแบบมีประโยชน์ต่อยอดครับผม ความจงจำ <laughs> ความทรงจำไหนในต่อยอดเหรอของผมน่าจะเป็นแบบก่อนแรกเลยที่เราแบบยังมึนๆอ่ะไป cast งานหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต่อแถวทุกคนผมมั่นใจว่าเด็กต่อยอดทุกคนอ่ะไม่มีใครบ่นเราเคยไปต่อแถวแบบหลายพันคนหรือว่าแบบไปรอ cast ร้อนๆอย่างเงี้ย cast โมเดลหรือว่า cast ซีรีส์คือแบบไม่มีใครบ่นแน่นอนผมรับประกันแบบผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความทรงจำแล้วแบบเป็น mindset ของเด็กต่อยอดที่แบบผมว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกคนแบบต่อแถวร้อนๆหรือไม่บ่นหิวข้าวเลยทุกคนแบบดูแลตัวเองได้ทุกคนแบบทนได้ครับน่าจะเป็นอันนี้ครับผม อันนี้คือเราพูดพรได้เลยไหมพูดพรกับกล้องเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้พูดพรข้ออื่นสัก100ข้อสักล้านข้อแล้วก็เป็นจริงสาธุ ของผมครับอันนี้เอาเยอะ ขอบคุณครับ
อ่ะผมก่อนพี่ริวตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณม.3 พี่ริวอยู่ประมาณม.6 แล้วใช่ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันเพราะว่าเหมือนแบบพี่ริวตอนนั้นเหมือนแบบไอ้นี่เตะบอลอยู่ แล้วเตะบอลไหมพอแบบยิงเข้าประตูใช่ไหมผมเชื่อมาเช็ดหน้า นึงแล้วก็เดินเดินวนรอบเป็นแบบ เป็นแบบผู้ชายที่โคตรเท่เลย
ติดแอคอยู่นะ
เออติดแอคอยู่นิดนึงแต่แบบผมชอบแล้วแบบเข้ามาต่อยอดแล้วแบบเจอกันอีกทีนึงแบบเฮ้ย Amazing ดีใจที่เจอครับ
ของผมครั้งแรกเจอที่ห้องเรียนครับม.4 คือจริงๆเจอกันบ่อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้คุยกันแต่ถ้า first impression คือตอนม.4 เรียนวันแรกๆเลยก็คือผมไม่ค่อยได้นั่งกับเขาเท่าไหร่ครับแต่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นหัวเราะครับผมประมาณนี้
เจอริวครั้งแรกตอนผมไป test shoot ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าริวมีเสน่ห์มากสักเท่าไหร่รู้แค่ว่าไอ้นี่มันติด act เฉยๆ ติด act ตลอดเวลาเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันว่าผมมาสนิทกับริวตอนไหนเพราะว่าเหตุการณ์กับริวมันเยอะมากซะจนแบบจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs>
ครับเจอริวครั้งแรกที่งานวันเกิดเซนครับแล้วก็จะเป็นคนที่ก็จำ character ได้ดีว่าแบบเป็นคนที่ดู friendly ที่สุดในหมายถึงว่า กับคนแปลกหน้าที่เจอกันครั้งแรกอ่ะเป็นคนที่ friendly มากแล้วก็น่าจะเข้าถึงง่ายครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็เป็นอย่างนั้น
ของผมก็เจอพี่ริวครั้งแรกครับก็คือมาเรียนการแสดงแล้วก็แบบพี่ริวเป็นคนที่แบบ friendly มากคอยแบบชวนคุยตลอดอะไรเงี้ยแบบผมก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งพี่ริวก็แบบพยายามหา topic มาคุยด้วยอะไรเงี้ยครับแบบรู้ว่าผมชอบฟุตบอลก็พยายามคุยเรื่องฟุตบอลด้วยกันอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆก็คือรำคาญไม่
จริงๆไม่อยากคุยด้วยแต่เขาพยายาม
อ๋อ
ใช่วันนั้นเดินมาแปลกๆนะพี่คนเนี้ย
ภาษาโปโตเฮบอกเลย สนุกอะเรียวใน part นี้ที่สุดแล้วไม่ใช่ที่แบบผมไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็พูดไปเรื่อย
อืม
แบบประทับใจที่แบบมันก็มีคนอย่างนี้อยู่บนโลกเหมือนกันคนแบบผมอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีกันอยู่สองคนนี่แหละ
ก็ <laughs> เหมือนที่พี่บอกที่บอกว่า เป็นเวอร์ชั่นรั่วกับเวอร์ชั่น introvert
เออ ผมประทับใจความ ไปเรื่อยของริวครับของเซนต์น่ะมันจะเป็นคำไม่มีไม่คำที่แปลไม่ได้อะแต่เวลาริวคุยกับผมอะเขาจะคุยเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่มันเป็นเรื่องเดียวกันที่สนุกอยากให้ทุกคน <laughs> ลองคุยกับเขาดูนะฮะสนุกจริงๆโอ้โหวันนั้นซูเปอร์แมนเดินมาพี่ไปตลาดนะแต่ว่าทุกคนมันหมดเลยเฮ้ยเย่ประทับใจมากจริง
แบบนั้น แบบนั้น
เป็นคนมีไหวพริบ
ความประทับใจของผมก็คือแบบคือมันมีหลายเหตุการณ์แหละคือไอ้นี่มันบื้ออะเข้าใจป่ะว่ามันแบบมันจะค่อนข้างพูดไม่ค่อยถอกบ้างอะมันก็พูด
เอ้ยถูก
ถูก
อ๋อ
อันนั้นมึงแล้วพูดผิด
มันก็พูดไปเรื่อยแบบเออกะเพราไก่ไข่ดาวสองฟองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างเงี้ยจนแบบเออตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วแต่ก็ประทับใจในความแบบเออคอยทำให้ทุกคน happy ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะซนบ้างแต่ก็ตั้งใจฟังครับ เป็นคนผู้ฟังที่ดี
หรอมันเหม่อลอยตลอดเลยนะ
ไม่แต่บางทีมันฟังนะบางทีมันแบบเออมันตั้งใจฟังนะ
อ๋อก็บางทีโอเคโอเค
ถึงมันจะพูด
มันตั้งใจหรือมันเหม่อเพราะพูดอะไรวะ
มันอาจจะเหม่อ มันจะลอยไปแล้ว
เออ
มีไหมมีไหม
คิดบวก
ความดีด
อ๋อยังมี
อ่าก็เลยความดี
ความดีด energy แล้วก็คิดเหมือนแบบไม่คิดลบอ่ะเหมือนแบบเป็นเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าอะไรอะ
คิดลบไม่เป็นหรอ
เออเออเป็น
Positive thinking
positive อะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่งมาสักคิดไม่ทันเลย
ก็คือริวอ่ะเป็นคนแบบ แง่บวกใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยริวมันก็ชอบทำมือแบบเนี้ยแล้วก็มันชอบบอกผมว่าเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตมึงอย่าไปเครียดดิวะเออประมาณ
อ่า
ให้มาเครียดกับมันคนเดียว
นี้ เออ ชอบแบบชอบคำนี้ของมันมาก
พี่ก็จะบอกมันว่าชีวิตเกิดมาครั้งเดียวก็เครียดบ้างก็ได้ เครียดหน่อยเครียดหน่อย
ให้ริวเออ
มันจะได้แบบเห็นไงว่าแบบเอ้ยตอนที่เราทุกข์จริงๆอ่ะ
อืม
ความสุขนั้นอ่ะหลังจากที่แบบความทุกข์ผ่านไปแล้วอ่ะมันจะมีความสุขมากๆอะไร feel นี้ก็คุยกับมันอย่างนี้ตลอด
อ๋อ เออเออเออนี่เข้าใจ
ก็สิ่งที่อยากมีนิสัยน่าจะเป็นนิสัยแบบว่าอ่ะ energy ของมันที่ผมอยากมีแล้วก็ความไม่ตายไม่ของมันมันเป็นคนที่พูดไปเรื่อยที่ไม่มีสาระอะไรเลยแต่ว่าทำให้ทุกคนแบบเอ๊ะอะไรวะแล้วก็ขำออกมาได้อันนี้ชอบ
นะ
มีครับของผมก็สิ่งที่ผมอยากเป็นเหมือนพี่ดิวก็คือแบบมี energy ครับ energy เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ entertain คนได้ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย
สิ่งที่ผมอยากมีเหมือนริวครับคือความเหล่ท่อหล่อเท่ของเขาครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนตลกแต่ว่าจริงๆแล้ว เขาเท่มากนะเวลาถ่ายรูปเดินแบบ acting ร้องเพลงทุกอย่างคือเขาจะมีสไตล์ที่ใช้คำว่าเฟี้ยวดีกว่านะมันเฟี้ยวมากจริงๆสำหรับผม
พอพูดปุ๊บหลังกล้องก็ act เลย act เลย act เลย โอ้โห
แต่ว่าเนี่ย วันนี้ตกนรกแล้วนะฮะพูดโกหกหยอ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 ก พระรามเก้าคาเฟ่
อ่า
ไปเป็นตลก
เออเป็นคณะตลกแป๊บนึงนะ
หยอกหยอก จริงๆผมว่าริวอ่ะการแสดงมันเก่งมากเหมือนกันนะเท่าที่เคยเรียนการแสดงกับริวแต่ว่าไม่เคยดูเขาแสดงนะแต่เห็นเขาตอนที่เรียนการแสดงกับริวริวแสดงได้ดีส่งอารมณ์ได้ดีทั้งในบทตลกบทซีเรียสบทอะไรต่างๆผมว่าริวทำได้ดีหมดเลย ครับเรื่องการร้องการเต้นก็ไม่ใช่ก็ไม่หลอกก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับก็คิดว่าอยู่ที่เขาเลยเขาอยากจะเป็นอะไรน่าจะเป็นได้ทั้งหมดในความรู้สึกผมนะ
อืม ใช่ผมก็คิดเหมือนกันว่าเขาอยากเป็นอะไรก็มันก็คงจะเป็นได้เออสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกว่ามันมีเลยก็คือมันมีความมั่นใจมากๆเออมันจะร้องเพลงหรือจะเต้นอะไรอย่างเงี้ยถึงมันจะทำไม่ได้แต่มันมั่นใจไว้ก่อนมันจะแบบใส่สุดตัวไว้ก่อน
อืม อืม
เออผมก็เลยแบบเห็นว่าเออมันมีตรงนี้แหละมันอยากทำอะไรก็ทำเลยยังไงก็รุ่งแน่นอน
ผมเห็นมันไป world tour เพราะว่าผมรู้ว่าแบบความฝันของมันมันคือแบบเป็นศิลปินใช่ป่ะมันก็คงอยากร้องเพลงให้คนอื่นฟังอยากแบบใช้ energy เนี่ยให้คนอื่นนั่นผมก็หวังว่าสักวันจะมีวันของมันอะไรเงี้ยที่แบบคนอื่นได้มาดูมันที่เวทีอะไรเงี้ย
โอ้เขามา feel เพื่อนรัก
สู้ๆ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เย้
เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า แล้วคือแม่มาทิ้งไว้ตรงนี้เลยดิ บ้าอะไรอ่ะ ต่อยอดแก๊ง เฮ้ย แล้วนอนสบายด้วยนะเอาดีๆ แล้วมันเข้าตรงไหนอ่ะ นี่หรอ ขอเข้าอีกรอบเลย